น้ำใสงามขนาดเนาะ น้ำเงาไม้ก็อ้อ ทุกคน มามาเอาเห็ด ทั้งเป็นกระจุมทั้งเป็นดอก ยังเราหาเห็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง ล้างแล้วเรียบร้อยแล้วก็ได้งามๆแบบนี้พี่น้องเอ้ยเอาแกงตัวที่ดอกมันบานเนาะพี่น้อง ฮ้อนๆพี่น้อง ไปทุกคนเข้าป่า สบายดีทุกคนมื้อนี้สามีกับสิพาทุกคนเข้าป่าหาเห็ดนะพี่น้องนะ ช่วงนี้เห็ดกำลังอ้อพี่น้องเนาะเดี๋ยวเขาได้ลาขนาดเดี๋ยวเราสิไปหาเบิ่งพี่น้องมันสิได้อยู่หลายอยู่บ่นะ มื้อนี้ก็แม่นสามีไปสองคนกับน้องสาวพี่น้องเนาะน้องสาวต้าเพิ่นนะเฮาเอาชิ้นเห็นไปเฮ้อเพิ่นแล้วก็เพิ่นชวนไปหาเห็ดพี่น้องเนาะเช้านี้เพิ่นได้หลายเต็มกระซ้ำเลยล่ะ เฮาก็เพิ่นชวนไปหาก็สิไปหาเบิ่งนะทุกคนนะ สามีสิพาทุกคนมาเบิ่งนี่ทุกคน เฮาไปทางเฟซนะคนได้นะ อยู่ตามสตอรี่อยู่ตามเฟซนะไผก็เอาลงแซวๆพี่น้องเนาะ นี่เบิ่งทุกคนมีแต่คนได้เห็ดตาบแซ่บๆเห็ดปลูกเนาะ อ้อหลายเลยนะช่วงนี้ เฮ้อ เอ้ยน่ะ นี่นี่พี่น้องตอนนี้เจอเห็ดแล้วนะทุกคนนะมองนี้ก็อ้อพี่น้องเลยแต่ว่าบ่หลายปานเลยเนาะเดี๋ยวชึ่งเอาเห็ดก่อนพี่น้องนะ
ดอกมันเยอะรถเนาะ
ดอกน้อยๆอยู่พี่น้องหาก็อ้อ เห็นหมู่นึงก็ได้หมู่น้อยพี่น้องเดี๋ยวเราไปหาต่อเนาะ ไปหาหมู่ใหญ่ๆเลยนะ นี่ทุกคน อ่าพี่น้องมาตอนนี้แม่นเท่ามาแล้วนี่ ขึ้นเชื้อรามาแล้วนะพี่น้องนะ มัน เอามาหา สองมือหลังน่าจะพอดีเนาะ เป็นดอกแต่ว่าเท่ามาแล้ว เสียดายพี่น้องเนาะ พบหมู่เห็ด โอ้ โอ้เห็ดตับแดงพี่น้อง อ๋อจมโพนเห็ดตับแดงเนาะ
อืมโคตรลาย
ก็คือเรากินมันเนาะ
อืม
นั่งแต่เงาเนาะแถวนี้ก็
นี่มันเลื่อนไปบ่ขึ้นนี่ อืม ได้เครื่องกระตามีแต่กระโจมมันทั้งหมดนะ
อืม
เอาอยู่ว่านั้นเลยมีมาเลาะมานี่แหละเห็นไหมล่ะ
อืม
เลาะนี่เลาะนี่
เดี๋ยวมาหามีหม้อมาพี่เลยเลย มารีแถวนั้นไปทางนั้นไปทางนั้นคุณ
อืม
ไม่เคยมานะแถวนี้
นายเนกับเห็นติเลาะติเฮ็ดแล้วก็พายกระตาไปนะ ไอ้ป้ามาเอา
นี่มันขาวๆเลย มองนี้มันมีแต่ดอกกระจูมน้อยๆพี่น้องเนาะเฮาก็ นั่งเก็บสองคนนะ ยุงก็แซวๆอยู่พี่น้องเอ้ยวู้ๆวีๆอยู่เนาะยุงหลายขนาดนะเฮาป่ายามฝนนะ
เช้ามันแต่เช้า พอเดี๋ยวเราไปเบิ่ง
อืม
ต้นมันบานแล้วก็ต้นมันเป็นกระโจมก็มี
อืม
งงโคตรหลาย บานแล้วทุกคน
ทุกคน มามาเอาเห็ด ทั้งเป็นกระจูมทั้งเป็นดอก อ่าดอกหมานอีเลย เด้ บุ้ย อ่าอือ อ่า เออก็มาไม่ฮอดตามเบิ่งพี่
อืม
นี่ เปื่อยหมดเลย เดี๋ยวสิไปเลาะหาต่อ นำเงาไม้ก็ออก นั่นพี่น้องเห็ดละโงกดอกหนึ่งเท่าแล้ว ยังเราหาเห็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง เห็ดพี่น้องเลยนี่ นี่พี่น้อง หน่อไม้ หมดบ่อนเลาะหาเห็ดแล้วนะพี่น้องนะบัดนี้ก็สองพี่น้องเราก็สิพาเดี่ยวมือเฮือแล้วเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็ได้เห็ดหลายเติบนะทุกคนเดี๋ยวเราสิมื้อล้างเห็ดแกงกินอยู่เรือนนะ อันนี้ก็แม่นทางเมื่อพี่น้องนี่ แคมทางนี่ก็มีไร่เพิ่นเพิ่นนำเข้าใช้ข้าวก็เขียวงามงามพี่น้องเนาะ ตัวนี้จะเป็นน้ำสร้างที่เพิ่นจกไว้พี่น้องเนาะน้ำดื่มนะ
น้ำใสงามขนาดเนาะ
น้ำจากธรรมชาติใสๆงามๆพี่น้องเนาะ นี่ทุกคนมาฮอดเฮือนแล้วเฮ็ดเฮาได้หลายเติบเนาะ
ไปไปเอาคนอาบน้ำไหม
ตอนนี้มิเฮากับเอ้ยกันนาลีกำลังล้างพี่น้องเอ้ยกำลังขูดดินเอาเนาะแล้วก็เอาไปล้างนะสิได้แกงกินเห็ดแซ่บๆพี่น้องมื้อนี้มาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ได้เห็ดตาบแกงแล้วได้พี่น้องเอ้ยดอกจูมงามๆเลยพี่น้องตัวบานก็มีนะนี่ล้างแล้วเรียบร้อยแล้วก็ได้งามๆแบบนี้พี่น้องเอ้ยตัวที่มันบานแล้วเฮาก็แกงพี่น้องแม่กำลังล้างนะทุกคนนะตำแจ่วใส่แกงเห็ดก่อนพี่น้องเลยล้างแล้วเรียบร้อยค้างหม้อใส่มะเขือเกลือแป้งโน่พี่น้องเนาะรอท่าสุกนะไฟลุกแห้งทันใจเป็นจะได้กินไหวอยู่พี่น้องไอ้เนาะตอนนี้ก็บ่ายสองนะพี่น้องนะก็เยอะเข้าอะเนาะถ้ากินแกงเห็ดพี่น้องเอ้ยเอาแกงตัวที่ดอกมันบานเนาะพี่น้องส่วนตัวนี้สิเอาตู้เย็นไว้แกงกินมื้ออื่นนะ
อ้อมเอาลานนี่แต่ที่มาได้ไหมพอได้กินจะบอกแก้วลงแม่นบอกเอ้ยเอ้ยมาล้างเฮ้ยเฮ็ดมันมันซื้อเอาตามเบิ่ง แต่มันมีสีเอ้ยเงี้ยวอีละ มีเป็นตะเอาตัวอีหน้าเงี้ยวจะอีละ หากเงี้ยวกินนี่นู่ โอ้ยต้องมีแต่เอานะน้อง โง่ขับรถ
มาพี่น้องกินข้าวกับแกงเห็ด มาเด้อทุกคนเด้อ น้อมได้ไหมเราชับปะนะ กินผู้เดียวคือเก้า เขาอิ่มมาแล้วพี่น้องเนาะ
มีเป็นตาเอาแต่อีหน้านี่ก็จะตะมูปะ หายเป็ดนี่ก็โฮม
เพื่อตาเฮ็ดไว้กระโบงเนี่ย
เพื่อนคนนี้มันจะมีคนอื่นเขาไม่เคยรักเลย
บ่แต่ไม่กินน้ำกินนี่กะ
ไหนทำปลาได้เยอะกินบ่เห็นกินนี่นะ
กินล่ะ
เงาไม่เปี้ยงบ้านเนี่ย
แกงป้อนอื่น ฮ้อนๆพี่น้อง ไปเอากินข้าวอันนั้นจะมาอยู่ มาฮอนนี้สามีก็สิได้จบคลิปลงเพลงตอนนี้แล้วเด้อทุกคนเด้ออย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เป็นน่าเลิกกะติส้มมาได้นะพี่น้องนะมาฮอนนี้ก็ได้จบคลิปลงเพลงตอนนี้ทุกคนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าบ๊ายบาย กินข้าวยากแล้วก็มาเกิดมาน้อยพี่น้องเนาะ